ขอเสียงตบมือให้กับอีทหน่อย ผู้ชายลวนลาม ผู้ชายนิสัยไม่ดี ตายละวันนี้อีทขอเป็นตัวของอีทสักวันหนึ่ง
โอ้ย
นะเพราะว่าอีทเก็บกดมานานแล้ว ขอบคุณนะครับหัวขาที่ให้สไตล์ขึ้นมา
ดู
เก็บไว้จะเก็บไปซื้อผ้าทำไมอ่ะ
แต่งเนื้อ ดูดูแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวมันจะมึงไม่ไปบอกกูแต่แรกเลยอีทค่ะ ฉันจะได้รู้เหมือนกันว่าฉันแต่งตัวแบบนี้ฉันจะได้รู้ว่าฉันจะได้แบบแบบแบบนี้เหมือนเธอหรือไงคะ อีดูอีชะนีอย่ามาพูดมากกันไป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 
ชะนี
แหม
วันนี้นะ อีทมาก็ ที่ที่จะ